พระอรหันต์เท่านั้นนะ เพราะกามในที่นี้เขาหมายเอาฌานด้วยนะ ฌานเขาก็เรียกว่ากาม นะครับ กามุปาทานเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ พวกฌานด้วยนะความยึดความยินดีในฌานสมาบัตินะครับเขาก็เรียกกามุปาทานด้วย ทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแม้ว่าจะได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ เขายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะ กามุปาทานก็ยังมี แต่เรารู้นี่ว่าการที่จะได้เกิดในสุคติภพนะครับ ไม่อดไม่อยากนะมีชีวิตเป็นอยู่ที่สุขสบายเนี่ยมีทรัพย์สิน นะเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยเนี่ยเราต้องให้ทาน นะเราอยากจะเป็นคน มีทรัพย์สมบัตินะครับที่ไม่ถูกใครลักใครขโมยเราต้องมีศีลนะไม่ถูกลักไม่ถูกขโมยเราต้องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมครับอันนี้ก็จะทำให้เราเป็นคนมีอายุยืน นะไม่เจ็บไม่ป่วยนะเราก็ต้องไม่เบียดเบียนใคร เราจะได้เกิดในตระกูลสูงเราก็ต้องเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตน นะเคารพคนที่ควรเคารพ
แล้วทรัพย์
คือถึงไม่คิดก็คิดอยู่แล้วฮะ บอกเลย โดยธรรมชาติของคนมีกิเลส
เพราะมันมีกามุปาทาน
จะได้เปลี่ยนความคิดค่ะ ทีนี้
ไม่ต้องมีทางเดียวจะเปลี่ยนต้องเป็นอรหันต์ให้ได้ซะก่อนแล้วมัน
เรา จะเอาออกไงอ่ะมันไม่ได้
ต้องมีกามุปาทานแน่ๆปุถุชน
จะเปลี่ยนในอัตโนมัติถ้ายังเป็นปุถุชนเนี่ย
ต้องมี
มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก
มันต้องมีอ่ะ
มันจะมีกรรมมุปาทานอยู่ตลอดนะ
ไม่มันจะ เอาออกเอาบริจาค
เราต้องปฏิบัติเท่านั้นนะครับ
ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นถึงจะตัดได้
การหมดกิเลสไม่ใช่อยู่ที่คิดแล้วมันหมดนะ
มันไม่หมด
มันอยู่ที่การลงมือปฏิบัติ
จริงๆยังทำไม่ได้
เกิดมาคิดแล้วว่านี่ตัวเราเนี่ยตัวเราใช่ไหมบ้าน
ทุกคนน่ะมีกรรม
คือตั้งแต่รู้แต่ยังทำไม่ได้
เราก็ยึดหมดแหละ รถเราทรัพย์สินเรา
ตั้งแต่เป็นพระอรหันต์ยังทำได้
มรดกของเรา นะครับอันนี้ในพระไตรปิฎกมีเยอะนะในพระธรรมบทอะไรก็มี นะครับท่านได้พิจารณาอย่างนี้เลยครับ นะครับเช่น ถูกเขาด่าอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องไปโทษคนที่ด่าเราเลย ให้โทษกรรมเก่าของเรา
ตัวเอง ทำเอาไว้
นะครับเราต้องด่าเขามาแน่นอนเราถึงต้องถูกด่าหรือบางทีเรานะครับเขาด่าคนอื่นแต่เราได้ยินด้วยเนี่ย มันก็กรรมของเรานะต้องไปได้ยิน ไอ้เสียงด่าซึ่งเป็นอนิถาลมเนี่ยนะ มันโสตวิญญาณมันจะเป็นบุญไม่ได้เนี่ยบุญหูไม่ได้นะบอกว่าบุญหูได้ถูกด่ามันคงไม่ใช่
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องโยนเรามีวิธีอะไรต้องโยนิโสมนสิการให้เป็นกุศลเท่านั้นเอง
สิ่งที่ ไม่
ให้เป็น
นะครับ มันจึงจะเราจึงจะวางใจเป็นกลางได้ เป็นอุเบกขา เพราะว่าการเจริญ อุเบกขาบารมีเนี่ยเขาก็อาศัยหลักกรรมนี่แหละครับมาพิจารณา อาศัยหลักกฎแห่งกรรม มันก็จะวางใจเป็นอุเบกขาบารมีได้ ที่คนไม่เข้าใจเรื่องกรรมก็บอก อะไรเป็นที่มักจะเถียงกัน นะครับ ตามยถากรรม เลยวางงอมืองอเท้าไปทำอะไรเลย
เพ
งอมืองอเท้าไปทำอะไรตามยถากรรม
ราะกรรม เพราะกรรมมันต้องให้อยู่แล้ว
คุณคิดถูกแล้ว ตอนนี้คุณกำลังตามยถากรรม นี่คุณกำลังลำบากอยู่เนี่ยมันกำลังบาปกำลังเล่นงานคุณอยู่ นะตามยถากรรมเลย นะเพราะเขาไม่เข้าใจกฎกรรมเพราะกรรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ล้วนๆนะไม่ใช่กรรมเพียวๆแล้วมันให้ผลต้องมีสิ่งแวดล้อม
ต้องมีปัจจัย
ที่เคยพูดว่าสมบัติสี่วิบัติสี่ใช่ไหม
ต้องมี
ถ้าคุณไปมีวิบัติสี่เช่นคุณงอมืองอเท้านี่ก็เรียกอุปธิวิบัติ โดยเฉพาะประโยคะวิบัติ นะครับเป็นความเสียหายแห่งของความพยายาม เพราะว่าไอ้กรรมเนี่ยใช้ผลเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำของเราในปัจจุบันด้วยนะมันต้องทำตัวให้เปิดช่องเปิดช่องให้บุญให้ผลแล้วเปิดช่องให้บาปให้ผล ใช่ไหมครับเพราะว่าในสังสารวัฏเนี่ย คนทำบาปมากกว่าทำบุญเยอะๆ ส่วนใหญ่สัตว์โลกเนี่ยใช่ไหมเพราะกระแสจิตเนี่ยมันจะมาเกิดกิเลสมากกว่าเกิดกุศล เพราะมันทำบาปเยอะนะครับทีนี้เราก็ต้องมีทำตัวให้มันเหมาะสมที่จะไม่เป็นตัวรองรับผลของบาป ก็ต้องมีประโยคสมบัติทำตัวให้เหมาะสมในการที่จะให้กุศลมันให้ผล ประโยคสมบัติอะไรท่านบอกหนึ่งต้องประพฤติอยู่ในกุศลกรรมบทอย่างเงี้ยนะครับ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นะแล้วก็ รู้วิธีในการที่จะ ไม่เอาตัวเองไปสุ่มเสี่ยงต่อการที่บาปมันจะให้ผล นะครับ ต้องไม่เอาตัวเองแบบสุ่มเสี่ยงอ่ะเพราะบาปมันจ้องนะ ไอ้บาปที่อยู่ในอดีตเนี่ย คือ ถ้ามันมีที่เก็บนี่ก็ผมว่าห้องเราไม่มีที่เก็บอ่ะ
เยอะ
ในสังสารวัฏเนี่ยใช่ไหม
เยอะมากเยอะ
มันจ้องจะเล่นงานอยู่อ่ะ
เยอะมาก
มันมีกิเลสกรรมวิบากมีอยู่ให้ในชีวิตอ่ะใช่ไหมครับมันก็จ้องจะเล่นงานเราอยู่ตอนนี้เรากำลังเสวยวิบากอยู่นะครับแล้วก็ทำมีกิเลสทำกรรมใหม่แต่ที่ไอ้วิบากที่เราเสวยอยู่มันเกิดจากกรรมเก่าทั้งนั้นเนี่ยการเราเห็นได้ยินได้กินได้พบคนมีได้มีเสียตลอดเวลาคนเรามันมีได้กับเสียอยู่แค่นี้ตลอดเวลาเลยนะครับ ได้ตำแหน่งเสียตำแหน่ง
วินาที
นะครับได้ทรัพย์เสียทรัพย์มีดินทามีสรรเสริญไอ้นี่กฎแห่งกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นแหละ แต่ที่เราต้องมีประโยคะสมบัติ คือการพยายามทำตัวไม่ให้เสี่ยงในการที่จะรับผลบาป อย่างเช่นพอเราขับรถปั๊บเนี่ยไอ้นี่คือเรากำลังเปิดปัจจัยเลยนะ ทำปัจจัยเสี่ยงในการที่บาปจะให้ผลด้วยนะครับ
อุบัติเหตุ
มันมีอุบัติเหตุ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ทีนี้เราบอกโอ้แล้วทำยังไงดีอ้าวก็ไปเกิดเป็นเทวดาดิไอ้นี่แหละครับก็ได้เป็นคติสมบัติ <laughs> โอกาสเสวยผลบาปยากใช่ไหมแต่ถ้าถาวรทำไมครับก็ไม่เกิดไง
อืม
จะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับบุญบาปอีกตลอดไปเลย
ทำได้ไหมคะ
ทำได้เนี่ย ทำได้เนี่ย80ก็ยังทำได้
<laughs> อาจารย์คะ
ก็อย่าเริญสติปัฏฐานสี่อะ พ้นจากบุญบาป
ยังสงสัยอยู่ตลอดว่า วิบากกรรมที่ว่า ไปส่งผล ภพ ที่สอง มันส่งเพียงภพเดียวชาติเดียวหรือว่ามันจะมีอีกอะไรเงี้ย
มีได้ครับพวกอปราปริยเวทกรรมเศษกรรมไง
ไปอีกหลายๆชาติ
ที่เราเรียกว่าเศษกรรมมันตามให้ผลได้เยอะทำบาปครั้งหนึ่งได้ผลได้หลายชาติ
ไม่ใช่ครั้งเดียว ใช่หลายชาติไม่ใช่ครั้งเดียว
ทำบุญครั้งหนึ่งได้ผลได้หลายชาติเหมือนกัน นะครับ
500 ชาติก็มี
ใช่ อย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามาฟังธรรมะเงี้ย โอกาสที่บาปให้ผลนั้นยากมากเลยนะ เพราะสิ่งแวดล้อม
ป้องกันไว้
มันป้องกันไว้อะไม่ให้บาปเข้ามา
เป็นกุศล
สิ่งแวดล้อมอ่ะถ้าเราไปอยู่ในผับบาร์เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงนะ ที่บาปจะเล่นงาน <laughs> ไปอยู่ในโรงเหล้าอย่างเงี้ยเสี่ยงไหมครับเสี่ยงมากเลยนะ เราอยู่สำนักกรรมฐานเนี่ยโอกาสที่บุญจะให้ผลมีสูง ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็นก็เห็นสมณะเห็นสิ่งดีๆงามๆนะครับได้ยินเสียงเขาก็พูดกันดีๆพูดเรื่องธรรมะพูดเรื่องเหตุเรื่องผล นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีประโยคะที่เหมาะสมเนี่ยสำคัญ นะหรือว่าที่ไหนเขามีอะไรครับ เขายิงกันอย่างเงี้ยแล้ววิ่งไปดูเนี่ยไอ้นี่คือประโยคะวิบากเลยนะคุณมีสิทธิ์โทษนะถ้าบาปมันคุณเคยฆ่าคนเนี่ยคุณจะโดนลูกหลง
เมื่อลูกหลงประมาณ
ใช่
คุณจะโดนลูกหลงได้เลยถ้าคุณเคยฆ่าใครใครเข้ามานะครับ เขาบอกว่า เมื่อถึงคราวหนีก็ต้องหนี ไอ้นี่เขาเรียกเป็นประโยคะสมบัติ นะเมื่อถึงคราวลุกก็ต้องลุก นะบุญมันยังให้ผล
แล้วอย่างถ้าบาปส่งผลให้เราเสียทรัพย์นี้ครับ เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาทรัพย์ของเราใช่ไหมครับ
ปกป้องใช่
เราจะต้องขวนขวายไปดำเนินคดีหรือว่าไปต่อสู้เพื่อที่จะเอาคืนไหมครับ
อันนั้นอยู่ที่เราเลยครับ คือถ้าเราคิดว่าการ คือถ้าเป็น
สูญเสีย
ใจเราเป็นพระโพธิสัตว์นะ ทำบุญไปเลย
<laughs>
คือถ้าตัดจบได้นั้นจะดีกว่านะครับ
โอ้ บุญใหญ่มาแล้วให้เขาไปเลยเราอย่าไปเบียดเบียนเขาเลย เราคงจะต้องเคยเบียดเบียนเขามาเพราะเราก็โยนิโสมนสิการใหม่ว่าอันนี้เป็นการทำบุญให้
อืม
ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ดีไง
อืม
ทำตัวเป็นแบบพระอย่าไปดำเนินคดีใครไม่ใช่พระสมัยนี้
พระปลอม
ดำเนินคดีต้องเป็นพระแท้นะ พระแท้ก็ไม่ดำเนินคดีนะ
พระขึ้นโรงพักไปฟ้อง
เขาไม่ขึ้นลงขึ้นศาลกับใครนะ
ใช่เพราะว่าระหว่างดำเนินคดีนี่มันจะต้องเกิดอกุศลอีกยาวเลยครับกว่าจะจบ
หรือเรางี้ก็ได้นึกว่า ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย ถูกขโมยบาตรไปท่านจะไปดำเนินคดีไหมแจ้งตำรวจไหมเราถึงใจพระอรหันต์
ไม่
ไม่
อืม
แต่บาท
นั่นแหละให้เราใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละนั่นคือชีวิตที่ถูกต้อง
เงินอะใช่ไหม
นะ
มันก็ต้อง
นั่นคือชีวิตที่ถูกต้องนะ
สบายใจสบายใจกว่าด้วย
เพราะอะไรครับมันต้องเป็นกฎแห่งกรรมใช่ไหมครับ ได้มาเนี่ยก็ต้องเป็นบุญของเก่าเราด้วยนะแต่ว่าในระหว่างดำเนินคดีจิตเราก็เป็นอกุศลนะก็คิดที่จะเอามาอะไรต่างๆนะครับเพราะกิเลสเกิดความทุกข์ ถ้าเราตัดใจได้นะ
จะมันเป็นหนึ่งก้อนสุดท้ายก้อนสุดท้ายที่เราต้องมีชีวิตเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไป
อืม
ใช่ไหมมันก็ต้อง
ยึด
มันเหมือนคนไทยชอบพูดนะครับว่าอะไรทั้งเป็นของเราก็ต้องเป็นของเรา
ใช่
อันนี้มันคือลักษณะกฎแห่งกรรมเลย
ใช่ถ้าอะไรไม่ใช่ก็ไม่ใช่
นะครับถ้ามันเป็นของเราเนี่ยโจรก็แย่งไม่ได้ จริงๆมันเข้าไปในบ้านเนี่ยมันก็ตามเหมือนคนตาบอดมองไม่เห็นบางเรื่องมองไม่เห็นบางอย่างที่ระวัง บางทีทรัพย์บางอย่างมีค่ามากมันมองไม่เห็น เนี่ยถ้ามันจะเป็นของเราอะยังไงโจรเอาไปไม่ได้น้ำก็ทำลายไม่ได้ก็บอกกันนะเนี่ยนะครับถ้าทรัพย์นั้นเนี่ย เราไม่เคยไปทำอะไรขโมยใครมาเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ต้องเป็นของเรา ใครๆก็แย่งชิงไม่ได้ สิ่งที่แย่งชิงเราได้ก็บาปกรรมของเราเนี่ยนะครับที่ไปแย่งชิงเข้ามา มันจะทำให้เราหายสูญหายจากทรัพย์ไป แต่นี้สัตว์โลกมันไม่มีญาณใช่ไหมเขาเรียกไม่มีกัมมูปคญาณ ญาณนะครับที่เข้าที่อย่างรู้ความเป็นไปของกรรมว่าวิบากนี้เราทำกรรมอะไรไว้
อืม
มันไม่รู้ไง พอไม่รู้ก็โทษแกนะเอาของฉันไป ก็โทษเฉพาะสิ่งที่เห็นเฉพาะหน้าว่าใครทำเรา นะครับมันมองไม่เห็นเบื้องหลังไงว่าในอดีตเราไปทำอะไรมาบ้าง ทีนี้ถึงแม้ว่าเราไม่มีญาณวิเศษแต่เราอาศัยอะไรครับ อาศัยการศึกษาธรรมะ
ครับ
ในขั้นระดับที่เราพิสูจน์ได้ ใช่ไหม เราก็ยอม ในขั้นพอแล้วให้ทานจิตใจเราผ่องใสมากกว่าคิดที่จะเอาใช่ไหมเรามีศีลจิตใจแล้วก็สบายใจมากกว่าคิดที่จะฆ่า อะไรเงี้ยมีเมตตาจิตใจเยือกเย็น คือแบบว่าไอ้ธรรมะอะไรที่แบบขั้นระดับ มหากุศล ที่เราทำแล้วมันพิสูจน์ได้ ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราเชื่อแต่บางอย่างเราพิสูจน์ไม่ได้อะอย่างเช่นฌานมรรคผลอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเรายังไม่ถึงอ่ะ ใช่ไหมครับ แต่เราอนุมานเอาว่าถ้าทำอย่างนี้ได้อย่างนู้นมันก็น่าจะมีนะหรือก็อาศัยการเรียนความเป็นเหตุเป็นผลของการที่จะบรรลุธรรมที่ท่านแสดงเรื่องวิปัสสนาญาณเรื่องสติปัฏฐานสี่มันมีเหตุมีผลนะครับที่จะให้เราหมดกิเลสได้ หรือศึกษาชีวิตประวัติของผู้สอนอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ว่าชีวิตประวัติของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นชีวิตประวัติของคนเพื่อที่จะมาเอาอะไรของใครนะ เราศึกษาชีวิตประวัติเราก็ไว้ใจในโอ้คนนี้ไม่น่าจะมาต้มเรา ไม่น่าที่จะมาเอาอะไรจาก ลาภสักการะอะไรจากเราเนี่ยเพราะท่านมีมากกว่าเราตั้งเยอะอ่ะ ใช่ไหมครับ ว่าในความน่าเชื่อถือมันสูงใช่ไหม คนมีแล้วไม่เอาเงี้ยแล้วมาสอนเงี้ย อันนี้มันน่าเชื่อถือมันไม่เหมือนพวก อะไรอ่ะไอ้พวกอชิตะเกสะกัมพลมัคคริโคสาระไอ้พวกนี้เป็นขี้ข้า อย่างมัคคริโคสาระเนี่ยเป็นขี้ข้าเขาอ่ะ เจ้านายบอกว่า ระวังระวังก็เราเอาไอ้ของเทินบนหัวใช่ไหม เจ้านายใช้อ่ะ นะครับแล้วไปเหยียบไอ้โคลนมันลื่นจะล้มเจ้านายก็ระวังระวัง ล้มพอล้มปั๊บจะวิ่งหนีเจ้านายจับผ้าสลัดผ้าหนีเป็นชีเปลือยไปเลย นะคนก็คิดเป็นอรหันต์ ไอ้อย่างนี้มันน่าเชื่อถือไหมนะ
อืม
คนระดับ ผู้ขี้ข้าเนี่ยแล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นศาสดาอย่างเงี้ย นะครับไอ้ความน่าเชื่อถือมันก็ต่ำนะแต่คนมันก็เชื่อนะ เพราะว่าคนในโลกนี้นะครับขนาดจอมปลวกยังไหว้ สัตว์เดรัจฉานยังไปไหว้ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วภาษาอะไร ก็มนุษย์
น้องไนท์น้องไนท์
น้องนายเห็นไหมนี่มันเชื่อได้ไม่มีเหตุไม่ผมก็เชื่อ
น้องไนท์
นะครับ หรืออะไรญาณของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าให้ยาให้ฌานมาเงี้ยล่าสุดเนี่ย
ไม่มีเลย สัมผัสเลย ตื่น มีเลยอะไร
มันก็ต้องมีคนเชื่อนะ
สัมผัสยาก
อันนี้นะครับการมุปาทานนะเป็นใจแก่มหากุศล ทีนี้เมื่อทำมหากุศลให้ทานรักษาศีลนะครับเพราะตัวเองเนี่ยยังมีความปรารถนากามใช่ไหมครับ แต่ว่าเรารู้ว่าการที่เราจะได้กามคุณเนี่ยเราต้องทำไมครับเอาต้องให้ทานใช่ไหมเราต้องให้ทานพระเจ้าบอกแล้วนี่ต้องให้ทาน แล้วถ้าเราจะเป็นคนนะครับหน้าตาสะสวยทำไมต้องไม่เป็นคนขี้โกรธ นี่ป้าชื่อขี้โกรธเปล่าครับ ถ้าขี้โกรธนี่เดี๋ยวจะเหมือนพระนางมาริกานะ
ไม่
ขี้เหร่นะ
ค่อยโกรธ
แต่ว่าพระราชารักนะ ขี้เหร่เป็นคนตัวดำ
แต่คนชอบโกรธเรา
นะ เพราะเป็นคนชาติของเป็นคนมักโกรธนะครับ มีใบหน้าเปื้อนยิ้ม นะครับเจอใครก็มีปกติทักก่อนอันนี้ดี แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปกติทักก่อนนะครับจะทักเลยนะพระพุทธเจ้าจะทักก่อนนะ
จำเลย
แล้วก็เป็นผู้มีใบหน้าจะเหมือนยิ้มอยู่ตลอด
อืม
นะครับว่ารู้ว่าเธอสบายดีอยู่หรือสรีระยนต์ของเธอเนี่ยเป็นไปได้หรืออะไรเงี้ยก็จะทักทาย นะครับ ในทางโลกเขาเรียกคนมีมนุษยสัมพันธ์ใช่ไหม
ใช่
เรารู้ดูสิครับถ้าเราไปไหนเนี่ย แล้วถ้าใครมาทักเราเนี่ยเรารู้สึกดีนะ
ใช่
แต่ถ้าไม่ทักเราเนี่ยมันเดินผ่านเราไปถ้ายิ่งเคยเห็นหน้ากันมันไม่ทักเนี่ยมันรู้สึก เหมือนไม่ให้เกียรติใช่ไหมสังคมโลกนะ
ยิงยิง
เหมือนยิงนะ ทีนี้ต่อมานะครับบอกบางพวกย้อนไปบางพวกก็ได้รับการอบรมแนะนำว่าการกระทำสมถะจนกระทั่งได้ฌานนั้นสามารถทำให้ได้ไปเกิดในรูปภพรูปภพ ได้รับความสุขกายสุขใจพิเศษไปกว่าความสุขในมนุษย์และเทวดา นะเมื่อได้รับการแนะนำตอนนี้แล้วก็พยายามเจริญสมถกรรมฐานจนได้อรูปฌานบ้างรูปฌานบ้างอรูปฌานบ้าง ซึ่งเป็นกุศลกรรมวะอาศัยกามุปาทานเป็นเหตุ บุคคลจำพวกนี้เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมได้มาเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างกามุปาทานเป็นใจแก่ฌาน
ใช่
นะครับ กามุปาทานเป็นใจแก่ฌาน ก็คือ มีความปรารถนาคือเช่นได้ฟังมาว่าออกการเกิดเป็นพรหมเป็นผู้มีอายุยืน ใช่ไหม ตัวเองก็ปรารถนามีอายุยืนไอ้การต้องการอายุยืนมันก็คือเรื่องกามแหละครับ
อืม
นะ ปรารถนาเป็นผู้มีอายุยืน ไม่มีความทุกข์กายไม่มีความลำบากกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องมาป่วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องการไปเกิดเป็นพรหม เกิดเป็นพรหมต้องทำยังไงออกต้องเจริญฌาน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปเจริญฌานเพราะอาศัยความปรารถนาเป็นคนมีอายุยืนไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจนะครับมีแต่ความสบายใจ เพราะผู้นี้เขาไม่มีโทสะเลยใช่ไหม นะครับไม่มีโทสะ อันนี้ก็กามุปาทานเป็นปัจจัยแก่ มากตะกุศลนะครับแล้วก็อุปติภวะคือการปฏิสนธิในพรหมโลก แต่ที่ต่อมาครับในหน้า117แสดงการเกิดขึ้นของกรรมภวะและอุปติภวะโดยอาศัยทิฏฐุปาทาน
ความเห็นผิด
ทิฏฐุปาทานในที่นี้เขายกตัวอย่างนัตถิกะทิฏฐินะ แล้วก็อเหตุกะทิฏฐิอกริยทิฏฐินะครับก็คือนิยตมิจฉาทิฏฐินั่นแหละครับ เขาบอกผู้ที่มีความเห็นผิด นะครับเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งคือ1นัตถิกะทิฏฐิ มีความเห็นว่าทำอะไรก็ตามผลที่จะได้รับข้างหน้านั้นไม่มี เช่นในอันตรกายทิฏฐิ10เป็นต้นและผู้ที่มีนัตถิกะทิฏฐินี้จะต้องมีอุเฉททิฏฐิด้วย คือเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายตายแล้วขาดสูญ นัตถิกะทิฏฐิก็คือความเห็นผิดว่าผลกรรมไม่มีนะครับ เห็นผิดว่าผลกรรม นะครับในอนาคตนะ ผลกรรมในอนาคตเนี่ยไม่มี ก็คือตายแล้วก็ขาดสูญนั่นเองนัตถิกะทิฏฐิมันก็คืออุเฉททิฏฐินะครับ
อืม
อยู่ในประเภทอุเฉททิฏฐิ
โอเค
ส่วนอเหตุกาทิฏฐิความเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความลำบากสบายอยู่ก็ตามไม่ได้อาศัย อะไรเป็นเหตุนะคือไม่ได้อาศัยกรรม นะครับมันเกิดลำบากหรือสบายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาได้เองโดยที่ไม่ได้อาศัยกรรมในอดีต นะส่วนอเกรติเราเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามไม่เป็นเหตุก็คือไม่จัดว่าเป็นกรรมนะ ที่จะทำให้เกิดผลในอนาคตชาตินะ ผลที่จะได้รับข้างหน้าก็ไม่มีแม้จะทำดีหรือทำไม่ดีอย่างไรก็ไม่เรียกว่าทำดีหรือทำไม่ดี ผู้ที่ทำเองก็ดีใช้ให้คนอื่นทำก็ดีก็ไม่เรียกว่าเป็นการกระทำกรรม นะครับ อันนี้ก็เป็นอักริยทิฏฐิ เขาบอกผู้ที่มีความเห็นผิดดังกล่าวมานี้ได้ชื่อว่ามีทิฏฐุปาทาน บุคคลจำพวกนี้ย่อมประพฤติไปตามความพอใจของตนและมักจะเป็นไปในทางอกุศลเป็นส่วนมาก สมดังที่พระผู้มีพระเจ้าทรงกล่าวว่าปาปัสมิงละมติมโน ตามธรรมดาจิตใจของชนทั้งหลายย่อมยินดีในบาป นะครับ ปาปัสมิงละมติมโน จิตนั้นมีความยินดีในบาปนะครับ อันนี้คือโดยปกตินะ ของปุถุชนจะยินจิตนั้นจะยินดีในบาป อันนี้ก็ เขาจึงคำโบราณที่ว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็ให้ระวังความคิดใช่ไหม มันมักจะคิดในทางที่ไม่ค่อยดีถ้าอยู่คนเดียวนะความคิดมักจะเป็นอกุศล และผู้ที่มีทิฏฐุปาทานนี้ย่อมกล้ากระทำในสิ่งที่เป็นทุจริตทุราชีพต่างๆอันเป็นอกุศล กรรมวะโดยอาศัยทิฏฐุปาทานเป็นเหตุแม้บุคคลจำพวกนี้จะมีการทำกุศลบ้างก็เป็นไปโดยอาศัยกามุปาทานเป็นเหตุ คือหวังในชื่อเสียงเกียรติยศและหวังผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์ของตนในปัจจุบันเท่านั้น อันนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าทิฏฐุปาทาน เช่นความเห็นผิดนะครับ ว่าการทำกรรมดีกรรมชั่วที่ตนเองทำในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เรียกว่ากรรมดีกรรมชั่วนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีความเห็นผิดนะครับก็กล้าที่จะฆ่าสัตว์กล้าที่จะลักทรัพย์ เพราะมันไม่เรียกว่าบาป ใช่ไหม พอเห็นผิดแล้วเนี่ย ฆ่าสัตว์เขาก็ไม่เรียกว่าเป็นบาป นะครับ หรือลักทรัพย์ก็ไม่เรียกว่าเป็นบาปอะไร เพราะว่ามันเป็นอกริยทิฏฐิไง เห็นผิดว่าเป็นเพียงการกระทำเท่านั้นไม่จัดว่าเป็นบาป หรือไปเห็นว่าผลนะครับ ผลที่เกิดขึ้นจากการฆ่าสัตว์มันไม่มีหรอก ผลที่เกิดขึ้นจากการลักทรัพย์ไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นก็กล้าที่จะฆ่าสัตว์กล้าที่จะลักทรัพย์ กล้าที่จะประพฤติผิดในกาม เพราะมันไม่มีผลอะไรนะครับ อย่างเหมือนคำพูดที่ชอบพูดกันสมัยเคยได้ยินมาเรื่อยครับ ก็คือทำชั่วได้ดีมีถมไป
อืม
<laughs> ทำชั่วได้ดีมีถมไป อันนี้เป็นคำพูดที่จะทำให้คนเนี่ยกล้าทำชั่วนะ